เพิ่นกันเด้อพี่น้องเพิ่นเขาไปเฮ็ดพิธีเพิ่นอยู่ ทางในพุ่นล่ะจ้า
โอ้ยพี่น้องเอ้ยว่าน่ะกินกินมันพี่น้อง
ปาด
เสือห้องไห้ได้อมื้อนี้นะพี่น้อง
สวย เอาลงอีกแน่บ้าปุ๋ยนั่นละ
ใส่เด็ดๆโลดที่หัวมันสิหลายโพด
เลี้ยงใจไว้แล้วพี่น้อง พี่น้อง
อืม
มาเด้อพี่น้อง
โอ้ย
อ่ำ
มัมมัม
อืมแซ่บ
สวัสดีจ้าแม่น้องวันศิลป์มีสามบ้านดงน้อยจ้า
สวัสดีครับผมบ่าวปุ้ยครับพี่น้องมื้อนี้
สวัสดีครับ ผมน้องครับสีไหนครับ
เอา
เอาอันเอาอันนั้นออกแน่เปียงแม่แม่เฮาว่าท่านได้ไปดอกเว้าสู่พี่สู่น้องเฮาฟังกันนะ
แม่งอันนั้นพี่น้องเอ้ย
มื้อนี้สิไปไส
เอามื้อนี้ครับสิพาพี่พาน้องครับให้เอิ้นหยังอ้ายสู้ผู้สุคนแล้วครับ
ไปแจมรถ
สิพาไปเจิมรถเด้อพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ พาพี่พาน้องครับไปเจิมรถพี่น้องพุ่นน่ะไปหาหลวงพ่อใหญ่บ้านเฮาล่ะพี่น้องมื้อนี้
เดี๋ยว ก่อนอื่นนั่นแม่วันศิลป์ก็ขอบอกพี่บอกน้องแหน่เด้อจ้ะแม่น้องวันศิลป์ก็ไปปุ๋ยก็ว่ามีเจตนาสิอวดร่ำอวดรวยอีหยังเด้พี่น้อง
บ่ได้อวดบ่ได้หยังพี่น้อง <laughs> แนวความฝันอยากได้พี่น้องก็เลย
แม่นตะกี้ก็ บ่มีอีหยังดอกพี่น้องก็ย้อนพี่ย้อนน้องล่ะจังสิมีซุมื้อนี้ได้ อยากให้เห็นความพยายามของเฮาหน่อยปุ๋ยเนาะ
ความอดทนพี่น้อง
ความพยายาม นี่ล่ะคนขยัน
สู้มาตลอดพี่น้องเอ้ย
ปาหนะเฮา มีมื้อนี้ได้ก็ย้อนพี่ย้อนย้อนน้องเด้อจ้ะ จังใดก็ขอบคุณพี่น้องสุหม่องสุบ่อนล่ะปาเฮา
เป็นกำลังแกล้งฮะเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้เด้อพี่น้องเด้ออ่ะสุผู้สุคนละครับ สู้มาความฝันมาตาฮอดนั่นแน่พี่น้องขายงัวขายหยังได้ก็เจ็บมาสะสมมาเรื่อยๆครับพี่น้องพอได้ปอกพอได้ดาวเอาสู้ต่อไปพี่น้องเอ้ยเป็นกำลังใจให้สุผู้สุคนเด้อพี่น้อง
บ่ได้ออกสดเด้อพี่น้อง
อืมดาวพี่น้องเป็นนี้
ดาวจ้าดาวไปหานาเฮาไปลูกไป
<laughs> เป็นนี้ ไปไปพี่น้อง
อย่าเอาโทรศัพท์ไปใส่อัน จานดอกไม้ลูกไปขึ้นรถ
ไปหาหลวงพ่อใหญ่
ไปหานาพี่น้อง ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าพี่น้องกับมีเป็น
จะเพิ่งดึง
เป็นอีกหนึ่งกำลังใจของเฮา คือกันเด้อพี่น้อง ไปหานาเฮา ห้ามดราม่าเด้อพี่น้อง ขึ้นมาถึงรถแล้วเด้อพี่น้อง ไปน้ำกันเด้อจ้าวันนี้ สิบ่นิ่งปานใดเด้อพี่น้อง เอาฟ้าแลมาแล้ว จังสูงจังเย็นเนาะ
ว่า อันนี้โป้งหนังนี่
มาหอดหลวงพ่อใหญ่แล้วเด้อพี่น้องคุณไอ้ปุ๋ยถือจานดอกไม้เข้าไปเลย แต่ว่าหลวงพ่อใหญ่เพิ่น บ่ทันได้ เรียบร้อยปานใด ก็เลยบ่ทันได้ถอยเข้าไปทางในจ้าไอ้ปุ๋ยถือจานดอกไม้ไปก่อน มาหาหลวงพ่อใหญ่ค่ะพี่น้องอย่ามาอีก มาอีกมาอีก อีก อีกเลย อีกอีกอีก พอ เดี๋ยวรอหลวงพ่อใหญ่ เพิ่นก่อนเด้อพี่น้องเพิ่นเขาไปเฮ็ดพิธีเพิ่นอยู่ ทางในพุ่นล่ะจ้า เพิ่นให้เขียน เขียนยี่ห้อรถ เขียนชื่อเขียน หยังนี่ล่ะพี่น้องสีรถเพิ่นเขาไปทำพิธีเพิ่นอยู่ทางในจ้ะ ตามมานั่งท่าก่อนหลวงพ่อใหญ่ว่านั่งท่าก่อน
ตก ตอนนี้ย่างได้
ไปทางพุ่น
เดินได้เดินรอบได้ นะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสัมมาสัมพุทธัสสะสัมมาสัมพุทธัสสะ เวรุปิโต สังเว ตะเกสีตะเกสีกิกาลังกิกาลังชาติ นะโมตัสสะนะโมตัสสะติสุติเสส วิเศษเดชะเดชะสุตติติหิปาตุชาปสิตติโสสุทัตนะตนะตุนะตนะโต ทัตนะตนะตุตนะตนะสังฆามิ ทาทาทา ตัสสะโสโสจัตตานะอาหุ
หลายยะเพิ่นนะเพิ่น ครับ
มีเบิดที่สุดนี่
ครับมันหลุนใหม่ออกมาเรื่อยๆครับ
อืม อืม
เฮ้ยจีนซุนั่นน่ะหากุญแจลงหมองคนแล้ว
เออคือมือว่าได้ใส่
บ่ครับ
อืม
หารีโมทแทนบัดนี้
หารีโมทแทน
เออครับครับ
ครับเองก็ได้ได้อหลวงพ่อใหญ่
รีโมท
จ้าสวัสดีจ้า อัน
สวัสดีจ้า แม่น้องไผ่จ้า
โอ้หลังจากเจิมรถมาเด้อพี่น้องเอ้ยมีตู้ได้เฮ็ดปวกพี่น้องมาเบิ่งเนี่ย
ตู้มันเห็ดปวก
ตะอ่อนซ้อนสาดนะพี่น้องเอ้ยพวกน่ะ
ว่าปุ๋ยนะ
เอ้ ยได้มาแต่ไสมีตู้คืองามแต่
อันน้องก็เกิดน้องก็เกิดกับมีอันอัน
อืม ผู้บูพีวีอยู่
พ่อน้อย พ่อน้อยแล้วอัน เอาฟ้องฝากนะว่าปุ๋ย
อยากไปเจ็บน้ำปอหน่อยเด้
นี่แม่ว่าปุ๋ยรอบรอบสุดท้ายเพิ่นแล้วว่าปุ๋ย
มุน ว่าเนี่ยเฮ็ดปวกอ่ะ
แม่น แม่นนี่ละรอบสุดท้าย
โอ้ยแม่นเฮาไปมันสิได้ดอกดีบ่ข่อยว่าสิบ่มุนหมด
<laughs> มันหมดแล้วเนาะว่าเป็นดอกดอกแม่น้องไอ้ยังติ
เว้ยเพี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 ้ยคือสิว่าเนาะ
เออ
อ่ะพี่น้องมื้อนี้บู๊ย
เนี่ยมาปุ๋ยเดี๋ยวเด้อนี่อัน
พวกน่ะล่างอันนั้นขูดขาแล้วพี่น้องข้างในล่างดอก
อันนี้ขูดแล้วได้ป่ะปุ๋ย
แม
มื้อมื้อนี้ขูดแล้ว
่ ของโจโก้พี่น้องเอ้ย
บัดนั้นจังสิเอาน้ำมาใส่กะละมังมาใส่
เดี๋ยว
ฮะ
เฮาสิเอาเสื้อมันไปไว้หม้องใดดี
เบ้
นี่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 เงานี่เงานี่บ้าปุ๋ยนี่
ยพวกน่ะกกกันนั่นน่ะ
เนาะนี่เนาะ
กกกัน สะ
แม่น
แสดงนี่เนาะ
แบงเนี่ย
มันเกิดที่เถียงนาเฮานี่ล่ะ
เบ้ย หาพี่นาไปเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
เออ
หาได้ก่อนทีมงานครับว่าจะเอาเสียเฮ็ดปวกไปไว้พะนะ
เอา ที่บ่แปลนหมดติผู้นั้นก็ย่างมายามผู้นี้ก็ย่างมายามเฮ็ดปวกแหม
พะนะ เอ้ยกาแฟขานเฮาบ่นี่ล่ะ
พี่น้อง
เด้อพี่น้องเอ้ยเอาสู่เอาลาบกันครับมื้อนี้ครับพี่น้องซีนก้อนใหญ่ๆเพีย โอ้ยพี่น้องเอ้ยก้อนน่ะซีนติดมันพี่น้อง
ป๊าด
เสือห้องไห้เด้อมื้อนี้เด้อพี่น้อง
สวย สวย
ย้อนหยังตีเขียวบ่ดี <laughs> กินบ่ได้มันหยาบหรือว่าเด้อเอาสิฟักครับสิฟักนี่
ฝากเอา ฝาก
ฟักฟักฟักพี่น้อง
ผุ่นปู
ผัก
มามา
ว่าฝากเอาพะนะ
ลาบ ลาบเหนียว ลาบ
ลาบเหนียวลาบเหนียว
เอ้ยแขนโจโกสมตอนคักปานหยังเด้นี่ไม่เที่ยง
ทางพุ่นก็แม่นเห็ดปวกเด้อพี่น้องเห็ดปวกพอหน่อย
เอาเอาใบเบอร์เข้ามาพิสูจน์นี่เป็น
ห่วยรายการเราเรามีตู้
ดีนั่นแหละ
มันแม่นใบเบอร์บ่ซั่นเด้
ลองเบิ่งเฮา
อีพอเบิ่งก็ได้ตัวนั่นแหละพ่อแม่นบ่
นี่แหมต้นนี่แหม ต้นนั่นแหม
นี่พี่น้อง
แม่นบ่ แนวอื่นเพิ่นน่ะโอ้ หาต้นแนว
การปลูกก็กันเก็บใส่ปากบ่เปียบ่เปียบ่ติ
แม่นเก็บไปอัน
ไม่ไงดอกเบอร์เรา
ปาดทราบบักใหญ่เลยเฮาไอ้ปุ้ย
กระมังซักผ้ามีตู้
เฮ้ยบ่แม่นดอกบ่
บ่แม่นดอกพี่น้องเว้าไปซื่อๆดอก
กะละมังเฮ็ดอาหาร
ละมังเฮ็ดอาหารแม่นแม่แหม่มจ้า
แม่แม่ม แม่แม่มซื้อให้
แม่มันเอามาผิด
คนละอันพี่น้องอันนี้ล่ะมันจังคนง่ายเนาะหยา
แม่น จังเขาพริกเขาเกลือ
มันจังเข้าพริกเข้าเกีย ข้าวคั่วตำใหม่บ่คือ ตำใหม่ๆ
ไม่อยู่เด้มันอยู่กับปุก
ใหม่จั่งใดตำแต่มื้อคืนคือน้องไผว่า
เอานั่นเด้เอา ไม่หวาน
สวัสดีจ้าแม่น้องไอจ้า
จ้า
พี่น้องย่างนำทางมาเก็บนำทางมาเรื่อยๆ
โอ้ยจั่งซั้นแหล้ว มันกลับไปอีกก็สิได้อีกเด้นี่
สวัสดีฮอดเทียงหน้า สวัสดีฮอดเทียงหน้าย้อนรถห้างพี่น้อง
โอ
แล้วได้ย่างเก็บ
้ ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิซื้อให้ผู้ละคัน
รถห้างโอ้
ถ้าเตรียมหมัน ว่ามันก้นหยังเด้พี่น้องปลูกเห็ดเด้นี่
ปลูกเห็ดปวกจ้ะ
มันจะบ่ได้ไปเก็บไก่
พ่อได้ยาม เอาห้อย
เอาเลยเฮา
เอาตายเป็นสารพิษ
ปู่เราก็ไปเก็บผักมาจ้ะ ได้ผักกะเดาเก้าธงสิบธงพี่น้อง อันนี้จั่งสิเห็นมัน
ครับผึ่งรุ่นอีสานมากหน่อยครับ ไปหาเก็บผักกระเดามากินกับลาบ
ผักกะเดาเก้าธง
ก็ทง
เก้าธงอีหลีพี่น้อง
มือแต่ละใบ
หม้องหนึ่งมันน้อยๆแล้วก็ไปอีกธงหนึ่ง
เด็ก ไปไปห่อหมกอันใบตองอยู่ห่อ
มา
ไปหาใบตอง
หางตองกล้วยแม่นมาห่อพ่อได้นั่น
ใส่อันนี้ไปนั่ง
มาเด้อพี่น้องกินลาบนำกัน
ใส่
ต้องเอาใบตองกล้วยที่ปูมันยังหอม
มื้อนี้บ่ปุ้ยโชคลาภโชคลาภมื้อนี้เพิ่นโอ้มีหอดใบตูมตัวนี้แหม
โศกลาภโศกลาภ
โศกลาภ
แม่น
โศกโศกมันมัน
เจิมรถใหม่
คำคูณ
ดีบ่ดีก็นี่เต็มๆเลยว่วนๆ
เต็มเต็ม
ว่าสิมาเด้อพี่น้องสิ
มันสิมา
อะ
จัดหนักจัดเต็มเลยห้อง
จักสิบบาทโอ้พี่น้อง <laughs> เอาเอาพี่น้อง
ใส่เกลือกัน
มันพี่น้อง
มืดบ่แม่มันสินเพิ่นเห็นหุงบ่
มืดอยู่อันอันอันบ้าปุ้ย
ข้าวคั่ว
ปุ้ย
อืม
เขียนไว้เขียนลงบัญชีไว้
หาปากกากันพี่น้อง
เขียนไว้
ผงสีจุดๆหน่อย
มืดมืดแน่อยู่พี่น้อง
ผงมือหน่อยติ
เอาเขียนไว้
เอา
น้ำปลานิดหนึ่ง
เอาไปจวดจวดพี่น้อง เอาลงอีกแน่บ้าปุ๋ยนั่นละ
ใส่เด็ดๆหลดที่หัวมันสิหลายโพด
แดงใจไว้แล้วพี่น้อง
อืม
เอาว้าวแนวมัน
ชูรส
หนึ่ง
แซ่บนี่ล่ะพี่น้อง
เพีย
หก
ขนาด
สุกแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย
มีหกสิบอย่างในของเฮาแต่สี่
นี่ ขมๆเลยนี่
อ้าว
สิบ
สุกแล้วแม่นยัง
นั่นได้เลี้ยวอยู่ทางนั้นพี่น้องเอ้ย
คิดเลขพี่น้อง
โอ้ ย
เออ
คณิตคิดในใจ
อืม
อืม
พี่น้อง
กำลัง
อันนี้คิดนอกใจด้วยนี่
นั่นเลย
อืม
จักหน่อยจักหน่อย
เอาบวกลบคูณหารหยังของเราดอกพี่น้อง
ฮึ
อืมอสมเรามาเช็คคนว่าไปไปฉีดยาแน่บ่ฉีดยาแน่บ่นะ
แม่น แม่น
อัน
จักเปอร์เซ็นต์พี่น้อง
อืม
สิพาไปเที่ยวนี่ว่าตินำเที่ยว
แม่น
เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ติคือ
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์มื้อนี้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
โอ้ยเอาร้อยเปอร์เซ็นต์เอา
โอ้
เอา
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
บ่เครื่องขาตัวติ
เกินร้อยเลยมื้อนี้เกินร้อย ยอด
โอ้ยอ่อนซ้อนเลยติ
น้องแน็กเอิ้นน้องแน็กอันนี่รถไม่พายาไปเที่ยวอันสวนน้ำนี่เด้อ
เวท <laughs>
มองเขาพัดแซ่บๆนะ
อืม
โอ้ สวนน้ำ
เอา
เขาเปิดไปละยา
เดี๋ยวใส่อันนี้ก่อนจักบาทก่อนบัดนี้
เอากันยังไปพายาว่าเด้อ
ต้นหอม
<laughs>
ผักชีจีน
โอ้ยหอม
หอมอีหลีแต่ละพี่น้อง
ห่วยห่วย
สุดยอดเลย
หอมข้าวคั่ว
หอมข้าวคั่วหอมใบบัวนี่มันสิคักจังแล้ว
เอาปู
อ๋ออันนี้แม่เขาใส่บ่ได้
อือ
เอา
บ่
พี่น้อง
ว่าอืม
มาเด้อพี่น้อง
โอ้ย
<laughs> ตำรวจที่ยังจะมาถอน
เอาตัวเล็กจักบาทก่อนแมวสินเดี๋ยวอันเพิ่นสิไล่ตา
ตรวจอันนั้นอยู่ เรา คนมาตรวจอัน
อืม
อันนั้นตรวจเลือด
อ๋อพี่น้องปาดมันจะแซ่บจ้ะ
สี่มื้อเบา
เอาเลยปู
โชคลาภพี่น้องเจิมรถใหม่ใหม่ก็ให้โชคในเด้อพี่น้องเอ้ย
โชคลาภ โชคลาภมาเที่ยวหมันเนาะ
อืม
แม่น
จดๆมื้อนี้ติ
อ่ำ
มัม
แม่นเป็นลาบอีก
อืมจ้ะ
ๆฮะ
พอดีเลยติปู
ผ่านผ่าน
วันนี้
แม่นพอดีเลย
ลาบนี่ก่อน
แต่เก่าเพิ่นเฮ็ดลาบนี่เพิ่นนั่นใส่เกียร์มันนัวเนาะ
แม่นมันนัว
ผมอำลำพอดีพอดี
เดี๋ยวแน่
เกียร์ต้องขาดเกียร์บ่ได้
ไปพี่น้องมาเนี่ยแซ่บๆเหมือนกันครับบาดเนี่ย
ปะ เป็น
โอ้ผักแซ่บปิดปิดเกียร์เลย
ไปเลยเฮาเป็นตะแล้วไปทางผุนหัวยุงมาแล้วพี่น้อง
เรา เกียร์ใส่นั่นมาแล้วบ่
เดี๋ยว
กำลังบอกโลกคนหารอยู่
เอา
ตั้งเลยนะ
มาเด้อพี่น้องบัดนี้
มามากินข้าวกัน กินข้าวเที่ยง ฉลองกันโศกหมันน้ำเบาปุ้ยพี่น้อง คำคำคุ้นคุ้นน้ำเพิ่นออกรถไม่ใส่หยาเตรียมตัวเพิ่นว่าโศกลาบโศกลาบ ฮึม มาเดียว
สนองอีก
อืม โศกลาบอีกคือเก่าเตอติ
วันนี้ลาบนี่ก่อน ลาบ
โอ้ยไก่น้อยขึ้นมาหลายแต่โศกลาบน้ำเมาติเนี่ย
ลาบ
อะไรเนี่ยไปยืน
ฮึม
ไล่ไปก่อนเถอะ
เอาไปนะ
เดี๋ยวขอไปไล่เดี๋ยว
จ้าจ้าจ้า
โอ้เราไล่สามเทียมื้อเนี่ย
รอรอเจ้า
รอแล้ว
จ้าจ้าจ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวไปทางหมู่นั่น เอาไป
อืมอืมก็เสือก
เด็ดดี
มาลาพ่อมันนี่
คำ คำหน่วยเด้อ
ตู้ดูแล้วกินสองเด้อ
มาเด้อเสียปั๊มเลย ผมจวดอยู่เลยตัวนี้ ลุงปั๊มมืออุดร
หยอด
หมอผมแล้ว พอดีพอดี เออตัวเย็ดบ่มีผาดตรงนี้
พี่น้องแฟนคลับสมองบอน มาคำมาคุณมาโศกมาลาบน้ำกันเด้อมื้อนี้
มีโชคลาภ
ใบตูมเนี่ยเจ้า
อันมีเกี่ยวผมหรอบ่ปุ๋ย
มีอยู่เด้
ย่ำสิกินแล้วไปเจ็บเอา บักพริกขี้หนู หน้าบ้านไม่กิน
ทางต้นน้ำ เอาเลย
กินกับถุงตอน
เนี่ยมีอะไรหยาเขาเก็บไปแล้วก่อนใส่ถุงแล้วก็บ่ได้ถือมา
ลืม มันบ่มานำเจ้าของเลย
ไปกินน้ำหาเลยเนี่ยเพียง
เด้อขออีกเด้ จะร้องมัน จะร้องมันรถลูกใต้เด้อ
น้ำท่วมสางเฮาหรือบ่เบาปุ๋ย
ให้เอารถไหม
เด้อ ได้รถไม่ไปหาพอแล้วผู้แรก
ใหญ่บ้าปุ้ยพาไป
พยายามพยายามปลาเอาไปเค็งหน่อยก็ดีตัว
วางสิแหม
พยายาม
อยากให้มาได้เด้ อยากให้อันเด็กหน่อยมายามปูทางสิ
อืม
ยำยำ
น้ำปูพาเขาพยายามที่หลัง
ยาม
ยานโควิด
ยามโควิดไปอันแปดแล้วพอ
ใหญ่เนาะ
วิไปแปดตัว
กินหน่อยเข้าหาเอา
พยายามเอาไปเค็งหน่อยมาปิ่งเดี๋ยวเอามาหมก
มี
ทางเฮาบ่ ทางเฮาบ่ทันมีอยู่
ก็มันน้ำลวด
เลยมีความกันนะ
มีรถมาปุ๋ยแล้วไปบัดนี้ไปอีกเลยบัด
น้ำเย็นน้ำเย็นถอย
ได้เอา
มือตำกล้องไว้ลูก
หอบร่อง
ปึ๊บ น้ำเหนียว มันวันอย่างนี้เฮาพาไปหาหนูถึงเรื่องหน่อยมื้อนี้
ขนาดอัดมาเต็มต้องแสบพี่น้องเลย อันนี้ก็ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆครับมื้อนี้ที่มาส่งมาลามกันเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ครับพี่น้องโชคดีมีความสุขอย่าเก็บอย่าไข่อย่าจนพี่น้องเราไปด้วยสู่ผู้ทุกคนครับอ่ะมาคุยก่อนงานข้าวกันว่าสวัสดีครับ
ครับ
มาแรงสู่ร่วมกันเด้อพี่น้องเอ้ย